เฮ็ดไปนำ เรียนไปนำ อย่าเพิ่งเฮ็ดตามก็ได้เด้อพี่น้อง ให้เฮาเฮ็ดไปซะก่อนเด้อ เฮ็ดอิหยังล่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการที่เฮาเตรียมดินหลังจากที่เฮาถอนหอมออกไปแล้วเนาะ กับการปลูกหอมบั่วเลยในเข่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังก็คือเฮากำลังปรุงดินหลังจากที่เฮาถอนหอมออกไปจากในเข่ง ขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาแต่งหรือว่าปรุงหน้าดินก่อนที่จะปลูกรอบต่อไปเนาะ ดินในเข่งถ้าเฮาปรุงดินดี ก็สิเฮ็ดให้ระบบรากของต้นหอมของเฮาหากินได้สะดวก ซึ่งเขาสามารถหยั่งรากลงไปถึงก้นเข่งได้เลยเด้ ถ้าเฮาปรุงดินดี ดินดีหมายถึงดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีสาร มีธาตุอาหารล้วน เฮ็ดให้ระบบรากของต้นหอมต้นไม้ของเฮาหากินได้ง่าย ระบบรากหากินได้ง่าย อากาศกะเข้าสู่ในระบบรากได้ง่าย กะเฮ็ดให้พืชผักของเฮามีความเจริญงอกงามได้ดี มีผลตอบแทน ผลผลิตสูง มื้อนี้ก็เลยมาเอาแนวทางมาฝากพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้ผลจั่งใดนั่น ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ยังบ่ต้องเฮ็ดตามก็ได้เด้อ เบิ่งเฮาเป็นแนวทางไว้ซะก่อนก็ได้ แต่ว่าการทดลองของเฮามันก็ตั้งถึงความน่าจะเป็นว่าเฮาเป็นหยังคือต้องใส่ตัวนี้ สิ่งที่ใส่เฮามีหยัง หลังจากที่เฮาถอนออกไปแล้วเนาะ เข่งที่เฮาถอนออกไปแล้วมันจะมีลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากที่เฮาถอนออกไป ดินบางเทื่อของเฮาอาจสิบ่ร่วน ปลูกในรุ่นแรกอาจสิบ่ค่อยร่วนเด้ เพราะว่าสารอาหารก็สิบ่ทันย่อยสลาย หมายถึงปุ๋ยคอกหรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆที่เฮาเติมลงไป อาจสิบ่ทันย่อยสลาย รวมถึงฟางต่างๆเนาะ เฮ็ดให้ดินของเฮาเนี่ยยังบ่ทันร่วน ดังนั้น หลังจากที่ปลูกไปตอนแรก ดินก็สิบ่ทันร่วนปานใด พี่น้องก็หลายคนอาจสิปลูกบ่ทันงามในรุ่นแรกก็บ่ต้องเสียใจ ก็บ่ต้องเพิ่งท้อเด้อ เดี๋ยวสิมาอธิบายวิธีการเฮ็ดให้ดินมันร่วน หลังจากที่เฮาถอนไปแล้วเนาะ เฮาสิมาแต่งหน้าดิน หลังจากที่เฮาถอนออกไปแล้วจะมาแต่งหน้าดิน สิ่งที่แต่งหน้าดินที่เฮาเอามาใส่ก็บ่แม่นวัสดุที่หาได้ยาก เอาสิ่งที่อยู่รอบตัวของเฮาเด้อ ลงทุนให้มันหน่อย หาสิ่งรอบตัวมาใส่ สิ่งที่เฮาใส่นั่นคือหยัง ก็เป็นขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านที่เพิ่นเผาถ่านเนาะ หรือว่าเตาไฟหุงหาอาหารที่เฮาก่อฟืนดังไฟนึ่งข้าวพวกเนี้ย ขี้เถ้าเฮาก็มาร่อนเอาเศษเหล็กเศษน้อยเนาะ เอาเศษเหล็กเป็นเกล็ดน้อยๆพวกเนี้ย เอามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับปุ๋ยคอก ถ้าเป็นไปได้ปุ๋ยคอกของเฮาควรจะเป็นปุ๋ยที่ข้ามปี หรือว่าปุ๋ยที่ผ่านการหมักหมมมาโดน มันจั่งสิย่อยสลายได้เร็วขึ้นเนาะ เฮาก็เอามาผสมกันอย่างละครึ่ง ปุ๋ยคอกกับขี้ถ่านไฟ ขี้ถ่านไฟที่มันเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้นมาอีก หลังจากที่ผ่านตะแกรงตะกร้าของเฮา ตะกร้าที่เฮาใส่ร่อนก็ใบละ 20 บาท เป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าเฮานี่แหละ มีตาห่างๆ ให้มันร่อนเอาเศษเล็กเศษน้อยพวกนี้ลงมาได้เนาะ ก้อนที่เหลือเป็นก้อนใหญ่ๆ แบบนี้ก็บ่ต้องทิ้งอีกเด้ เอาไปดังไฟนึ่งข้าว ปิ้งปูปิ้งปลาก็ได้อีกเด้ แต่ว่าก็บ่ต้องเอาถิ่ม คือเอามารองเข่งในการปลูกรุ่นต่อไป เข่งใหม่ต่อไปเนาะ เอามารองก้นเข่ง คลุกเคล้าให้เข้ากันกับปุ๋ยคอกจักหน่อย แล้วก็เอาฟางรองเอาถ่าน เศษถ่านที่มันก้อนใหญ่ๆ ที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะ เอามารองก้นเข่ง แล้วก็เอาหน้าดินปลูกในเข่งใหม่ต่อไป ทีนี้ย้อนมาเบิ่งว่า หลังจากที่เฮาโรยเนี่ย เอาใส่ประมาณจัก 2-3 กำมือ 2-3 กำมือ หรือแล้วแต่ความเหมาะสม ต้องการให้มันร่วนหลาย เฮาก็ใส่หลายเนาะ ถ้าเฮาคลุกเคล้าให้กันปุ๊บ ดินมันก็จะร่วน ร่วนมันจะดีแบบใด โดยเฉพาะรดน้ำในเข่งแบบนี้เนาะ เวลาเฮารดน้ำพวกเนี้ย ถ้าดินเฮาบ่ร่วน ถ้าดินเฮาแน่นเนี่ย เวลาเรารดน้ำ รดน้ำปุ๊บเนี่ย ดินมันสิชะล้างออกไปทางข้างนี่ ไหลลงข้างปุ๊บ น้ำบ่ลงไปถึงรากของต้นไม้ต้นผักของเฮา มันก็ชะล้างออกไปข้างนอกนะ เฮ็ดให้ต้นพืชของเฮาได้รับน้ำหรือว่าสารอาหารได้บ่เต็มที่ ถ้าดินเฮาร่วนปุ๊บ รดน้ำลงไปปุ๊บ น้ำสามารถซึมลงไปสู่ระบบรากได้เร็วขึ้น นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เฮาเป็นหยังคือใส่ถ่านมาใส่ในการผสมคลุกเคล้าเวลาปลูกเนาะ อย่างอื่นมีบ่ ใส่ได้บ่ ก็ได้คือกัน เป็นแกลบหมัก ขอเป็นแกลบหมัก แต่ว่าเฮาไปเอาพวกนี้มาหนึ่ง พวกนี้เฮาบ่ต้องไปหมัก เอาขี้เถ้าถ่าน ซึ่งเป็นของเหลือจากที่เพิ่นเผาถ่าน เพิ่นบ่ได้ใช้ ไปขอซื้อเพิ่นก็บ่ขาย เพิ่นว่าเอาไปใส่โลด มาตักเอาไปเลย เฮาบ่ได้ใช้ ก็เข้าทางเลยตั๊วพี่น้อง แม่นบ่หั่น นี่เป็นการลดต้นทุนในการผลิตอีกอย่างหนึ่งกับการนำสิ่งที่อยู่รอบตัวมาใส่ให้มันเป็นประโยชน์ ส่วนสิเป็นจั่งใดก็จั่งมาติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งในคลิปต่อไปเด้อ มื้อนี้อัปเดตกับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เฮ็ดคลิปก็บ่อยากให้มันวุ่นวายหลายขั้นตอนเนาะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ อธิบายคุยกันไปทุกมื้อแบบนี้ พี่น้องก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเรียนรู้กันกับเฮาต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ